สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านขณะนี้เราอยู่ที่การล่องแพรับประทานอาหารกลางวันที่ลำน้ำงึมนะครับ บรรยากาศจะเป็นเช่นไร ก็สนุกสนานขนาดไหนได้รับการต้อนรับยินดีขนาดไหนจากพี่น้องประชาชนชาวลาวนะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับ รู้สึกว่าบรรยากาศสุดยอดมากเลยนะครับ อันนี้ไม่สามารถบรรยายให้เป็นคำพูดได้นะครับ แต่ว่าเราสามารถไปดูบรรยากาศชื่นมื่นของผู้เกษียณอายุราชการนะครับ อย่างเต็มที่ได้เลยนะครับ ก็รู้สึกว่าเป็นความสนุกสนานที่เราไม่สามารถหาได้ที่ไหนแล้วนะครับ ชีวิตหนึ่งในชีวิตควรมาล่อง ดื่มด่ำกับความสุขสนุกสำราญในการเล่นกินข้าวที่ลำน้ำงึมสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ประเทศลาว สวยงามมากเลยครับ สาวลาวน่ารักที่สุดเลย สุดยอด ถ้าสั่งเบียร์นะครับคำว่าแก้วคือขวด แต่คำว่าจอกจะหมายถึงแก้วนะครับ ถ้าจะเอาเบียร์กี่แก้ว หมายถึงเอาเบียร์กี่ขวดนะครับ แต่ถ้าจะเอากี่จอกก็คือบอกว่าเอากี่แก้ว อู้ย ภาษาเป็นภาษา
ก็ด่ากูนะ
ครับผม
มึงก็ไม่หยุดไม่หย่อนเลย
ครับ เพราะว่านี่เราอยู่กับท่านณรงค์อยู่แล้ว พอดีท่านณรงค์จะเลี้ยงเบียร์ประมาณ 10 แก้ว เอา 10 ขวดมาเลย นี่เราอยู่บนแพ เขาเรียกแพอะไรนะครับ นี่เขาเรียกแพอะไรนะ
แพอุ่นคำ
เรือนแพอุ่นคำนะครับ ที่ล่องแม่น้ำงึมรับประทานอาหารกันนะครับ ก็มีคาราโอเกะนะครับ ใครต้องการที่จะดื่มร้องคาราโอเกะก็มาได้เลยนะครับ ตอนนี้ โอ้โห บรรยากาศชื่นมื่นมากเลยนะครับท่าน อยากให้มาเห็นกันนะครับ ก็แม่น้ำงึมก็จะไหลลงเข้าสู่ลำน้ำโขงนะครับ โขงสีปูนมูลสีครามเป็นเรื่องจริงนะครับ ตอนนี้แม่น้ำก็จะรู้สึกจะเป็นสีปูนนะฮะ อ่ะ ก็ฟังเพลงไปเรื่อยๆ แล้วก็ดูบรรยากาศกันนะครับ โอ้ น่าสะออนแท้ๆ ตอนนี้เรามาสนุกสนานกันนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ย ออกสื่อ ออกสื่อ อาจฝืนความจริง ได้แค่ยิ้ม
อวยพรให้ไป
อ้าว ให้เธ ได้
กับเขา และจงโชคดี อย่ามี อะไร ใคร เสียใจไว้
ตอนนี้คนชราก็สนทนากันตามภาษานะครับ ก็เป็นการชื่นมื่นนะครับ วันนี้เรามางานมุทิตาจิตของผู้เกษียณอายุราชการของ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต3นะครับ มีคุณครูจากหนองแฟบ คุณครูจากหนองโป่งสงวนบ้านโป่งแล้วก็นี่เลยครับแม่กุหลาบจิตชูจาก ทุ่งจานหน้าตานี่บานจริง ๆ เหมือนจานจริงๆเพราะว่าแม่เขาจะสวยตลอดเวลาอยู่แล้ว คนคนนี้เขาจะชอบสวย แล้วก็มากับใครครับนี่เกษียณไปแล้วมารับน้องใหม่ พี่พีรวิทย์จิตชูตอนนี้อย่างอื่นชูไม่ไหวแล้วจิตอย่างเดียวก็คือมาจากไหนเนี่ย นี่คนนี้คือท่านสุภักไทยทองนุชนะครับ ก็ไม่สำคัญอะไรผ่านไปเลยก็ได้ครับ <laughs> เป็นผู้เกษียณนะครับน่ารักมากน่ารักมาก ตรงริมสองข้างทางนะฮะก็จะมีการเลี้ยงปลาในกระชังนะครับ แล้วก็มีแพการท่องเที่ยวของ ตอนนี้การท่องเที่ยวของเมืองลาวกำลังเจริญรุ่งเรืองนะครับ ก็ต้องบอกได้เลยว่าลำน้ำงึมคือสายเลือดใหญ่ ของชาวลาวเลยนะครับ ตอนนี้เรา มาล่องแพกันด้วยความสนุกสนาน โอ้โหบรรยากาศชื่นมื่นมากเลยนะครับ ก็ต้องบอกได้เลยว่า หาที่ไหนไม่ได้แล้วครับ อาหารดีราคาถูกนะครับ แล้วก็ความสุขที่หาได้ในราคาที่เป็นกันเองนะครับ น้องๆให้การต้อนรับอย่างดีนะครับ จากน้องน้อยนะพี่เด็ดดวงให้เป็นแล้วนะครับ ตอนนี้น้องน้อยน้องน้อยน้องน้อยแต่ชื่อใช่ไหมครับ แต่ที่อื่นไม่น้อย ใจใหญ่ใจใหญ่ <laughs> อ่านหน้ามานิดนึง เยี่ยมครับ <laughs> อ้าว รับก่อนรับก่อน อันนี้คือน้องน้ำฝนนะฮะ สุดยอดมาก พี่ได้ดวง ไม่ได้แล้วต้องหอมแก้มทีหนึ่ง <laughs> ขอบคุณมาก ชื่อน้ำฝนเนาะน้ำฝน
ทีนี้ใบร้อยเอาใบร้อยมา
อ่ะ <laughs> ใบร้อยหมดใบร้อยหมดปัญญา